ตะกี้พี่น้อง
ปลูกไว้หลายอยู่เด้อ
อืม
ไปเลี้ยงควาย
นั่น
เขาเจ้าปลูกไว้ไปลักของเขาเจ้ามากิน
อืมกินแล้วสิผิวดีดิ
ไปเก็บแข่งกันย่านตะบ่ได้หลายย่านตะบ่ผู้งามไปก็ได้อยากได้หลายๆเอามากินบาน <laughs> กินเซ้งกัน
น้อยคือแต่ก็กินอยู่นี่กินเกี้ยหลายๆ
บ่แม่น
อืม
กินแล้วมันก็สวยตัวเนาะ
บ่
อืม
นอนนะ
สวยอยู่บอกคุณพ่อ
เพื่อยังมาจะมาข่อยบุละ
ว้า
นะ
แล้วก็จะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วางแล้วอ่านยาย
มื้อนี้ สิมาเปิดคลิป
นั่น
แม่ต้อมสายหัว กับ
พี่หญิงสายกินค่ะ โอ้ย
สิมาตำพี่น้องตำชั่วตำมั่ว
สิมาต่ำสู้พี่น้องกินนะคะ ต่ำเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนตกบรรยากาศฝนตกพี่น้องคะวันนี้ให้ทำเองเลยนะคะหัดไว้
แม่ดูกัน
ต่อไปช่องนี่ก็สิได้เบิ่งแม่ต้อมกับพี่หญิงทำกับข้าวให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้อง
จ้า
จ้าแค่คู่มืออยู่แล้วพี่น้องก็เขาสิมาสิมาสิมาตำโน่นตำนี่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
อยากให้เฮ็ดอิหยังให้ อืม จะให้ตำอิหยังก็เบิ่งบอก
จะให้เฮ็ดหยังกับ อันนั้นมาเฮ็ดให้เบิ่ง
อันนั้นมา
สอนพี่
วันนี้เสนอเมนูตำขนมจีนค่ะ
โอ้อันนั้นน้ำตาล
อืม
ใส่ปลาแดกลงไป
ปลาลงไป ยั่วพี่น้องยั่วยั่วยั่ว
ผักบ่หั่นบ่ค่ะ
อืม
ใส่เลยบ่
ปุ่นค่ะ
ทำขนมจีนค่ะ
กุ้ง แล้วก็ผัก
หั่นหั่น
ผักพายผักพาย
ลวก แล้วก็กุ้งค่ะ
อันนี้กุ้งนะคะ กุ้งดิบกับกุ้งลวก ใส่ลงไปเลยจ้า
สอนเฮ็ดอร่อยบ่โอ้เป็นตาแซ่บคัก
ใช่จะบอกคะเออ
เราบ่ได้เอาส้อมมาบ่ช้อน
เอาคือบ่ซิม
เอาก็สิซิมอยู่ละแหม่เอาคนเอานะ นี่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 
เบสไปเอาช้อนส้อมมาแหน่ไปลูก
แซ่บ
แซ่บล่ะ
อืม
ไปเอาช้อนช้อนส้อมนำเด้อลูก
แซ่บอยู่ อีหลีแซ่บอีหลีเด้ยาย
มาพี่น้อง
ครับตอน นี่เลยอะ
โรยค่ะโคกมาตั้งโรยด้วยสตอนะคะ ผักลวกมากมาย
นี่เลย
เลิศอ่ายับเอาใกล้ๆกัน
แม่มาคุณยาย อืม มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน คุณแม่
สิเอาส
กินค่ะ
โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง
อืม
น้ำลายไหลจวกจวก เป็นตาแซ่บ
อืม อืม อืมแซ่บบ่แม่ฮะ
แซ่บ
เอาก็อยู่ลวกพี่น้อง
ผักลวก
ตัวปู อืมกินซ้อมมาลูกใส่มือนี่แหละจังแซ่บเนาะ
อ่า
แซ่บบ่คุณแม่
แซ่บอ่าก็บ่ทอมือแต่มาจากตัวเดียว มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อสะตอ
อืมอืมกึ่งอืม
เนี่ยยายคือหัว
อิหยังก่อ
แม่นหยัง อยากเอามากินทั้งหลังค่ะ
อืมเอิ้นซ่องเอิ้นซ่องใหญ่เพิ่นมากินน้ำแหน่
มาเด้อมาเด้อ
มาค่ะมาค่ะค่ะมามาค่ะมาค่ะ
กินรวด
เอ้ยกินได้อยู่เด้
บ่บ่
โอ้ย
มามามา
นี่มานั่งนี่
กินรวด
แน่อืม
ผักลวกพี่น้องผักหยังพี่
บักม่วงงิ้ว
อืมผักกระดิ่ง
หือหือ
ผักกระดิ่ง
มากระดิ่ง
อิหยังคือหมักกระดิ่ง
ยังแย่มากระดิ่ง
มันว่าอย่างไรเนาะ
บ่มาแม่มึงอยู่บ่ อืมแซ่บอีหลี
สตอ
แซ่บบ่สะตอหยัง
มันเหม็นบ่
อืมก็มีจ้าสตอ
จะมันกินเรียบร้อยเนาะแต่ละคนเนาะ
หืออืมคลิปใหม่เนาะก็สิอยากอายกินแหน่จักหน่อย กินคำน้อยๆ
ไปกินบ่น้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่คือมื้อเฮาได้พี่น้อง
อา อืมลวกอันนี้มันถือกันเนาะกับตำ
อืม อืม แซ่บ
อืมหวาน
อย่างอื่นน้ำลายน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืมคือว่า
อืม
มาคุณพ่อมากิน
อืม
มาแม่
กินอิหยังอะวะ
คุณพ่อมากินนี่มากินตำ
กินหยังอะเอาเมียกับลูกพากันกินหยัง
ผมบ่ มาเด้อมาเด้อมาชิม
สวัสดีครับโอ้เป็นแต่แซ่บตัววะ
โอเคมันไล่ไหลเด้
แม่อย่ามาพ่อนะ
เออชิมมึงกันนะบ่นั่งก็ได้ดอก
อืมอย่ามา อืม
สิไปตำบักหุ่งอยู่
อืม
กับสตอนี่จักหน่อย มันก็เป็นจั่งซี้บาด
กินเบิ้งสตอ
อ้ายอ่า
คือเป็นจั่งซี้บาดบ่มักเส้น
สอมที่ล่ะสอม
อืมความความส่วนมันสิเข้าตาเมียเด้
บิดนี่ตัวเขาว่านี่
นี่
บิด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 น้ำลายเฮ้ยน้ำลายเฮ้ยน้ำลายเฮ้ย
อืม
อืม
อืมผักลวกผักลวกครับ
ก็ตอนนี้มา
แซ่บบ่
แต่ตอนเนี้ยมัก
อืม
ได้ไปเทศกินแล้วผิวดี
อืมนะให้กินแหนมจังสิผู้งามตะกี้พี่น้อง
ปลูกไว้หลายอยู่เด้อ
อืม
ไปเลี้ยงควาย
น่ะ
เขาเจ้าปลูกไว้ไปลักของเขาเจ้ามากิน
อืมกินแล้วสิผิวดีดิ
ไปเก็บแข่งกันย่านตะบ่ได้หลายย่านตะบ่ผู้งามไปก็ได้อยากได้หลายๆเอามากินบาน <laughs> กินเซ้งกัน
นอคือแต่ก็กินอยู่นี่กินเกลือหลายๆ
บ่แม่น
อืม
กินแล้วมันก็สวยตัวเนาะ
บ่
อืม
นอนนะ
สวยจังเลยจะมาข่อยพุ่นละ
สวยอยู่บ่คุณพ่อ
รักเขา
ว้า
นั่น
รักเขาเจ้าอย่างดีเด้อ
เอาไปเลี้ยงควายนะเขาเจ้าปลูกไว้ก็อยู่ทางไปเลี้ยงควายนะก็เห็นเขาเจ้าก็สิบ่แพงดอก
แต่กินบ่เป็นราคาปานใดดอก
แม่น
บอกบ่ได้เด้อกับสาวซา
สาวสาวบันหินเหล็กไฟ
สาวซาเด้นี่
เติมลงอยู่ได้อพี่น้อง
ซาบา
นั่น
อยากเบิ่งเมนูอีหยัง
ซาบา
บอกอยู่ได้ผู้บ่าว
คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า
อยากให้เฮ็ดเมนูอิหยังให้มึงให้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้แซ่บอยู่
ซาแบบได้ใหญ่
ซาบา
ตำเท่เดียวได้ป่ะ
ซาบะ
ตาบาตาบา
ปรุงเท่เดียวเลย
ซาบาเนาะ
ซาบะลักอันนั้นมันเรียกเขาคนบ่
สาวสาวคนสวยเนาะ
เอา
อ่าพี่น้อง
นี่เหรอ
กะฝาก ฝากติดตามช่องน้อยๆของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจนั่น
กดไลค์กดแชร์ ช่องแม่ต้อมสายหัว
พี่หญิงสายกินค่ะ
จ้า
อยู่ช่องอันนิลุยแฟนเพจนี่นะพี่น้องคะ
เออ
สีเพิ่นลงช่องนี้นะคะ
บอกเพิ่นไปเด้อบ่จัก
อ๋อ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่กับพี่หญิงด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ